สวัสดีครับผมช.ช้างมิวสิค official ช้างสามเฟสครับเมื่อนี้ อ่ะหาพี่น้องมาเบิ่งว่าสิพากันเฮ็ดอิหยัง สิเอาคัดซีรถ ไปดัดครับเดี๋ยวคัดซีรถไปดัดเบิ่งสิเอาไปแบบใด เอาอันนั้นอันน้ำมันเบรกใส่เลยเดี๋ยว ครับ เอาน้ำมันเบรกเติมแล้วมา มันโซล่ามีบ่นั่น เบิ่งดีๆ นี่ครับ สิลากออกไปข้างนอกครับสิลากออกไปข้างนอก ออกไปมองที่เอาไปขึ้นรถได้ นี่ครับ ได้เวลาสิเอารถไป ดัดคัดซี ไปดัดคัดซีแล้วก็ ซีหาหม่องดึงหัวเก๋งหรือที่ดึงหรือว่าซีใส่หัวเก๋งไหมก็เดี๋ยวรอเบิ่งเอาครับ อ่านั่นละนั่นละ มาพี่ก่อนไหม ที่เอาไปแบบไหน นี่ครับ มีรถโฟล์คลิฟต์ดีไป ดีอีหลีครับพี่น้องดีอีหลีดีเอิดสุยัง ได้เบิด โอ้นะ
เออถ้าเราเจ้าแล้วเจ้าแง่ไปพี่แล้วเจ้าไปดึงเลี้ยงไปพี่
บ้าเออคือบางนั่นก็บ่ได้แง่มาได้พี่เนาะ แง่ไปทางใด ประมาณนี้ครับพี่น้องอีกจักหน่อยก็ที่ได้ เอาไปขึ้นรถ รถอย่างฮะเขาเรียกรถอย่างฮะรถ
ทางรถเบียดครับ
หางรถเบียดของเสียเบิดครับเบิดแมคโครครับ เสียเบิด
เอาออกประตูพุ่น
บ้านกุลล้มของเก่าล่ะครับโอ้ยน้องนุ่งก็ได้
ว่ารถมันมีอย่างออก
จากแต่มือเอามาจนว่าฮอดมือที่เอาไปซ่อมก็ยังได้ซอยกันอยู่คือเก่าครับพี่น้องเสียเบิดแมคโครบ้านกุลล้มครับนี่
รถเขาบ่มีตู้ออกทางนี้ง่ายกว่าบ่
ฮะ
ออกทางเนี่ย
บ่มีตู้หยัง
เขาบ่มีโค้งอ่ะออกทางนี้ง่ายกว่าบ่
ยังไหนก็ง่ายคือกันกลับได้อ่ะ แต่ย่านแต่มันกลับบ่ได้นั่นล่ะ เรามึงอย่าหันหัวมาทางไหน
ลากถอยหลังมาเลย
อ่ะลองมึงได้เบิดว่าจะไปได้ นี่ครับอะไรก็ ของเอลีอันละปันเชียงกงครับ มัน ร้านซ่อมรถรถกับบ่ปาน ก็ต้องบิ้วต้อง เฮ็ดใส่ครับเพราะว่าก็เสียดาย ถ้าแม่นเขาไปซื้อรถคันหนึ่งก็ จะพอล้านแต่ว่าเขาซ่อมเบิดอีกประมาณบ่กี่บาทก็ สมมุติว่าซ่อมเบิดประมาณ สามแสนกับก็ซ่อมดีกว่าครับซ่อมดีกว่าเพราะว่ามันมีทะเบียนแล้วรถคันนี้มีทะเบียนแล้ว นี่ได้ทะเบียนมีอย่างเรียบร้อยแล้วบ่ยาก นี่ครับสภาพห่อไปจังซี่ ลากออกไปเอี่ยวไปดัดทาน ดัดหลายๆอย่าง อุ่นเครื่องอยู่พุ่นครับเครื่องเอาไปตั้งไว้ในโฮมแล้วเครื่องเกียร์เรียบร้อย ส่วนอะไรก็มีครบหมดแล้วอยู่ในบ้านอ่ะเดี๋ยวเบิ่งว่าอีเอี่ยวไปแบบใดครับอีเอาขึ้นไปแบบใด เอาพี่น้องไปเบิ่ง ตรงไปก่อนเด็กกระย่านตกห้วยเนาะ เฮ้ยเฮ้ยมันได้ติดอันนี้ได้น่ะ เฝ้าเลี้ยวอ่ะมันได้ติดอันเสาได้น่ะ วงเลี้ยวของมันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เสียดุกเสียดุก มือขับพกลิบ
ไปค่อยๆค่อยๆไป
มึงมึงอย่าไปกลับรถใส่
มากลับออกทางนี้เนี่ย
ออกทางไหน
ออกทางนี้ล่ะ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
มันดีเลี้ยวมองนั่นบ่ได้
เดี๋ยวไหน
เลี้ยวมองบ้านไม่ญี่ปุ่นนั่นน่ะ เอาออกทางนี้ละไปกลับรถไปหามองกลับรถ กูได้บอกมึง
กลับมองบ้านไม่ได้น่ะ
ถ้าท่านกลับมานี่ เอ้ยเดี๋ยวถอยมานี่เอาจ้ำดากเขาเนี่ย ถอยมาถอยมาเอาจ้ำดากเขาบ้านแล้วก็แล่นออกมาไหม
ออกทางพี่แล้วว่ามีเรื่องมองว่ามีคนไม่ได้
เออมันเลี้ยวบ่ได้มันยาววงเดียวมันเลี้ยวบ่ได้เลยคำนั้นยาวบ่เนี่ย
ไปทางพี่มันเลี้ยวไม่ได้
เอารถเอามาเอาเข้ามานี่ก่อน
ออกทางพี่
นะพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งว่าสิออกได้บ่ติดตามไปด้วยกันครับ มาต่อคลิปครับพี่น้อง กงไปก่อนกงไปก่อนกงไปก่อน นี่ครับ เอาออกจากทางหม่องงอๆเนี่ยหลายๆเพื่อที่ได้เอาไปขึ้นหางโรเบียดอยู่ข้างนอกครับข้างนอกจังที่เอาไปมอง ดัดคัดซีได้ครับ โอ้ หลายอย่างครับพี่น้อง เอาไป เฮ้ เฮ้เฮ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอารถเข้าไปทั้งพี่อีก เออเออ เออตามผลงานไปด้วยกันครับ เมื่อนี้เอี่ยวขึ้นรถได้บ่ ลองเบิ่งครับ อ่าเลี้ยวเอ้ยล้อขึ้นเลี้ยวเองได้ไหม เอ้พูดจากความแท้ นะครับก็ดีไปประมาณนี้ครับนี่ ขันยังขี่รถครับพี่น้อง ก๊อบก๊อบ ก๊อบ ก๊อบถุงลมบ่เฮ็ดงานก๊อบ ก๊อบถุงลมบ่เฮ็ดงาน
หมูมันแข็งนะครับ
บ่นิ่มเลย เออ นี่ครับประมาณนี้ครับอ่ะติดตามผลงานไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับมาถึงฮอดมาฮอดจอดถึงหม่อง
ดันแน่ดันแน่
ดัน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  อ่าดันมา ระวังมันเหยียบอันสายนั่นเด้อน่ะ
ระวังมันหลุดนะพี่ลูก
เฮ้ยอันหัวมันนี่ต่ำนี่ก้อนบอกว่า หัวนี่ต่ำรถเพิ่นก้อนบ่เนี่ย หัวบ่อ่ะลองมึงเด้อลองมัดมึงเด้อ
ลองดูพี่
อ่ะ มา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  ย่านมันมันต่ำรถเพิ่นก้อนเนี่ย <coughs>
มาเลย ตามตามตามเออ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 
เฮ็ดได้มึงเฮ็ดได้ปะเนี่ย
เออ
บ่ได้เอาแนว
เออ
<coughs> บ่ได้เอาแนวมานั่นน่ะ
เจ้ามีในห้องเลยด้วย
บ่ต้องบ่ได้เอาแนวมาห้องล้อ ความหมายอ่ะโอ้ตาเห็นไหมวะ นี่ครับขึ้นยากได้ครับพี่น้องขึ้นยากได้นี่ ขึ้นยากได้นี่ ถ้าถ้ามีไม้อ่ะเอามาสอดให้มันแล่นไปน้ำไม้ก็ได้ มีไม้ปะ ขี่เอารถขึ้นครับหาวิธีการของขึ้นเรียบร้อย จังใดเดี๋ยว สิหาวิธีว่า มาหัวมันต่ำรถเพิ่นครับต้องต้องหาน้ำมันหนุนนี่ขึ้นให้มันล้อนี่มันขึ้นมาข้างนี่ซะก่อนหัวได้เงยขึ้น มาลุ้นไปนำกันครับว่าจะเอาขึ้นได้บ่ ถ้าสิเอารถลากไปก็ลากได้อยู่ดอกครับพี่น้องแต่ว่ามันหัก บ่คิดว่ามันจะบ่สะดวกเพราะอันนี้อันนี้ขึ้นข้างนี่ก็แล่นไปเลยนะครับ พอดีได้รถใหม่เพิ่นพอดี รถใหม่เสียเบิดแมคโคร อิหยังก็
ค้อนบ่ค้อนบ่ครับ
เฮ็ดให้หยัง
รอบหลังรถเขามีอย่างไร ค้อนเบิ่งค้อนดู ค้อนค้อนต้องมีค้อนด้วยนะ
เอาถอดถอดบันไดนี่ไปใส่เตี่ย ฮะมันถอดได้บ่
ถอดได้อยู่
เออมันได้พอดีกันพอดีขึ้นนานพอดีนะ ค้อนก็บ่ได้ถือมาจากกัน ห่วย เออเอาไม้น่ะมาเคาะเร็ว ตันทางเพิ่น
แต่มันดึงออกไว้เนาะ เอาไปกดติดยกรถด้วย
เอาเอานั่นเด้อเคาะอ่ะนั่นน่ะสลักน่ะมาเคาะเออ ปอกปอกปอกออกด้วย นั่นแหละค้อนน่ะ ของไม้ของไม้เป็นสลักของไม้
มาพี่เอา
ของไม้เป็นสลักของไม้ อันนี้อันนี้เด้อดุก
ครับเอาไปพี่
มามามาเร็วเร็วรถเพิ่นที่ได้ไป มันที่ติดหลายคัน
เดี๋ยวเอาเสียบไปถอยแจ็ค
โอ้ของไม้นี่งามอีหลีเนาะเหลี่ยมมากๆเลยเนาะ ของไม้นะ โอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาเสียเบิด เอาใส่ละ นี่ นี่นี่นี่ครับนี่ครับ ขอสิบเอ็ดเบิร์ดแมคโครครับ ท่านใดมีการมีงานอยากใช้บริการนี่ครับตามเบอร์โทรนี่เลยครับเบอร์โทรเสี่ยเบิร์ดครับพี่น้อง สุดยอด ซอยจน ตั้งแต่รถ อ่า ตั้งแต่รถชนรถชนกันก็มีรถอ่า เหียบรถอย่างพวกสร้างแอร์เอาไปเอามาให้ ตั้งแต่หม่องซนพุ่นล่ะครับรถคันนี้ เพิ่นก็ไปเอามาให้ เอามาฮอดบ้านแล้วก็น้องยมบ้านเจ้าของกับเขาบ่ได้ก็เอาไปฝากไว้บ้านเสี่ยเบิดคือเก่าครับเอาไปฝากไว้บ้านเสี่ยเบิดมันมีพื้นที่เฮ็ดงานกันเอาไปฝากไว้หั่น แล้วก็บัดนี้ก็ได้เอาโค้ง ถอดโค้งจากรถคันที่ซนนี่ไปใส่รถซีรีส์เจ็ดร้อยที่ตามที่เห็นในคลิปที่ผ่านมาแหละครับแต่ปีกายนี่ ที่นี่ก็ มาอีเอาอีเอาคัดซีไป สีเอาคัดซีไปก็เสี่ยเบิดอีกคือเก่าครับพี่น้องอืม ร่วมด้วยช่วยกันครับหลายคนหลายท่าน ช่วยเหลือกันในยามลำบาก
ประเดิมครับงานแรกครับของอาจารย์แอม
ประเดิมขั้นแรก โศกมันโศกมันไปน้ำกันเรื่อยไปครับ
อะไรด้วยพี่
ถอยถอยถอย
เฮ็ดเฮ็ดจังไดน่ะอีเอาใส่สอดใต้เด้อ โอ้เขาเขาเฮ็ดแบบนี้ โอ้เขาเฮ็ดจังซี่ เราก็บ่เคยมีเนาะ
เอาใต้เหรอ
บื้อไล่กาดเถอะวะ
ฟังพี่ฟังพี่
ฮอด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 ได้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 แบบนั้นน่ะได้อ่ะลองดู
ตั้งสูงด้วย
ใส่ตรงๆ กับเกตทิป ครับ สุกมัน
ดึงเนาะฟังนี่ล้มลึก
งานมีทุกมือรวยไป รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่ครับนี่อย่างกับบ่คือ ยามเราลำบากมีทีมงานซอย มีคนซอยเหลือจังซี่ก็ดีครับดีครับบ่ลืมบุญคุณหรอกครับเพราะว่า แต่ละท่านแต่ละคนมาซอย แต่ละเหตุการณ์แต่ละ นั่นก็ ขอบคุณทุกๆท่าน บ่ลืมบุญคุณจักคนครับเพราะว่า เอ่อซอยเหลือในยามลำบากครับยามลำบาก ยามเพิ่นลำบากเขาก็ต้องไปซอยเพิ่นครับคือกัน ที่ไผที่มันครับ มา มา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  มามามา มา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 เลยเนี่ยมาเลย มามามา โอ้ มันไหลมันไหล <coughs> เอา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  นี่ครับวิธีการเอาขึ้นรถครับไปที่เนี่ย เพราะว่าเป็นอย่างจังไว้เอาขึ้นแบบนี้ เพราะว่าให้น้ำหนักเนี่ยมันอยู่เสมอกันมันจึงอินได้ไปได้ครับถ้าเอียงไปบ่ได้ไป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  ไปเลยไปเลย ตรงแล้วตรงแล้วไปเลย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  ไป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  นี่ครับวิธีการเฮ็ดมันต้องเข้าใจในในการเฮ็ดครับการทำงานไปเข้าไปได้ อีกอย่างน้อยอย่างน้อยเอาตัวต่อออกสิวะ นี่เอาตัวต่อออกอ่า อ่าเข้าไปอีก เข้าไปเข้าไปให้ล้อหลังมันนั่น ให้ล้อหลังมันด้วยค้ำ พอดีกันแล้วนั่นน่ะมันว่าฮอดนี่ล้อหลังมันก็ไปค้ำพอดี ได้บ่ดุกพอพอ
ยิงบ่
วางลงกัน วางลง
หนุนล่อไว้ลำหนุนล่อ
เอาแนวหนุนล้อแนวหนุนล้อ
อยู่เอาจ้ะ
บัดนี้นี่บัดนี้นี่ปลดปลดโซ่ออกเอาเอาง่ายตำ
นี่ขึ้นไว้
เออนั่นละ
ตามคนสอเนี่ย
เออ ดีบ่ป่ะเนี่ย เออมาย่างดีครับพี่น้องเอา เพื่อให้เป็นว่า ผู้ชั้นใดที่ยังบ่ฮู้ว่าที่เฮ็ดจังใดอ่ะเฮ็ดแบบนี้ก็ได้ครับนี่ง่าย เบิ่งตั้งหน้าเด้อมันจะไปต่ำอีหยังบ่พุ่นน่ะ นี่ครับ วันนี้ก็ที่เอาตัวนี้ใส่เข้าไปเลยบัดที่นี่ ง่ายมีรถพกดิบน่ะง่ายครับง่าย อ่ะเอา เอาเอาพวกดิบไอเอางานต่ำเลย โอ้ย่างดีครับพี่น้องย่างดีเลย นี่ครับ มันสิดีมองนี่แหละมองว่าเอาขึ้นไปแล้วมันก็ได้เรียนง่ายบ่ต้องมา ดักที่ก็โดเกเดไหลอันตรายครับ ไปไปไปตามเข้าไปตามเข้าไป เบิ้งล้อเลยเด้อมันได้พับ เอาแนวหนุนล้อออกอีใส่ มันคือบ่แลน มันมันคือบ่แลน หนีบยังไง เอาไปอีกก็ได้ด้วยมันเหลืออีกหลายอยู่ มันโพดมันมือมันโพหลายโพดเอานี่ออกไหม เออเออเอาลงมาจากไหนเออมาเนี่ยลุกลุกแทงไปเด็กลุก เออแทงไปเลยแทงไปเลย เบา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  ไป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  ไปเลยไปเลย ต่ำแล้วเจ้ะ มันต่ำเจ้ะเรื่องใด นี่ครับ ขึ้นเรียบร้อยแล้ว
จะหอยไปบอกของข้าเจ้าเยี่ยมว่าสุดอ่ะพวกรีบอยู่ขึ้น
บ่บ่เอาไว้ทำนี่แหละ
เออเอาได้ได้ได้ทำนี่ก็ได้เอา โอเครู้เรื่องขึ้นเรียบร้อยแล้วครับรถมีแต่ดีเอาแนวมายึดเอาเอารถ เอารถเข้ามามองที่ว่าให้รถเข้าไปได้สักกันเราจะค่อยห่อแนวยึดสเตย์ก็ไม่ได้ออกมาจากเส้นเนาะ เต้ เอาโอเครู้เรื่องครับเรียบร้อยดี นี่ครับ ไปก่อนแก้งข้อบัดนี้อำเภอแก้งค้อครับ ไปร้าน ร้านอีหยังนอซื้อแล้วหรือร้านชัยมงคล ให้เฮียเรา ดัดคัดซีให้ เอา